เหยียบเบรก อันนี้ให้สังเกตไฟทับทิมท้าย เปิดไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็มาพร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะ ปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟหรี่ ไฟหรี่ก็คาดเอวท้าย ข้างล่างไฟหรี่ก็จะติดแบบนี้นะครับ
ไฟหรี่จะติดยาวแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ ก็จะติดแบบนี้ ไฟหน้าดับมันดับไปด้วยนะครับไฟหน้าติดมันติดด้วยนะครับแบบ ตอนเราเปิดไฟหรี่อ่ะเหยียบเบรก อันนี้ก็ไฟมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปล่อยเบรก ปิดไฟหรี่ ปิดไฟหรี่ก็เป็นตำแหน่งออโต้ก็คือกลางวันอ่ากลางวันก็จะติดแบบ อ่าเหยียบเบรกก็กลางวันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับปล่อยเบรก เป็นไง ช่างวิ่งโชว์ให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ปิดไฟฉุกเฉิน กลางคืนปกติวิ่งไปก็จะจะเป็นแบบนี้ไฟวิ่งโชว์หนึ่งรอบหลังจากนั้นติด